โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยดอกสุดท้ายครับจัดไปอูดีเด็ดเลย616 บาท มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ข้าวแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวน เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะเฮ้ย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้าแมว Sav@ge นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ย้ายค่ายบ้างนะ เฮ้เรามาเล่นเกม Robin Hood นะครับ เรามาดูตัวจ่ายกันครับ ตัวจ่ายของเราจะมีแอปเปิลนะครับ มีหมวก มีถุงเงิน มี ตาสัญลักษณ์นะครับ มีใบประกาศจับ แล้วก็เป็นคนสีม่วง สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็เป็นตัว Robin Hood สีเขียวนั่นเองนะครับ โอเค น้าแมวมีเครดิตฟรีด้วยนะครับ แจกสำหรับ user ใหม่ทุกคนเลยที่สมัครนะครับ เรามาลองปั่นเล่นกันได้นะครับ ที่น้าแมว Sav@ge นะ โอเค เรามาดูแถวที่จะแตกนะครับ ก็จะเป็นเรียงแบบนี้นั่นเองนะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวน้าแมวจะเล่น bet ละ 30 บาทนะครับ เอาเงินเข้ามา 15,000 บาทนะครับ 30 ทีเนาะ กดโทรโบเลยนะครับ จัดไป ชิบชิบไหมชิบชิบ Robin Hood ไงปล้นคนรวยมาช่วยคนจนนะ เคยดูหนังไหมใช่ไหม จัดไปครับ ปึ๊บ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 เรียบร้อย เรียบร้อยอะหมวกมาครับหมวกมานี่ เอ๊ะ เอ๊ะยังไงนี่เฮ้ย scatter ว่ะมา scatter ว่ะ เอ๊ะ ฟรีเกมเข้านะครับ10 ทีจัดไปเลยลุย ทำเป็นเล่นนะเข้าง่ายเหมือนกันนะ เชอรี่มาครับ ปึ๊บยังไง เฮ้ย8 ทีแล้วอะไรอ่ะ ฟรีเกมโอ้โหฟรีตะเกีย ฟรีเกมเราได้16 บาทนะครับ อย่างเกลืออะ จะไปต่อครับ นี่ไงนี่ไงวายมา นี่ไงนี่หมวกหมวกหมวก จัดไปครับไปต่อครับ เส้นเยอะเส้นเยอะเยอะเลยเมื่อกี้ตาสัญลักษณ์นะ ไปครับลุยครับ ปึ๊บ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 นี่ไงวายมานี่ไงเส้นเยอะแยะนี่ไงนี่ไงทีเด็ดไง จัดไปต่อครับ3 ทีท้าย2 1 ที เรียบโอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยดอกสุดท้ายครับจัดไปหูทีเด็ดเลย616 บาทมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ข้าวแล้วไปครับ เดี๋ยวแมวขออีกสัก30 ทีนะเอ๊ะ มันไม่สุดนะขออีก30นะ30พอ ไปลุยต่อครับ นี่ไงปึ๊บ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  อย่าลืมติดตามน้าแมวกันมาเยอะๆนะครับน้าแมวมีช่องทาง Facebook เพจ Facebook แล้วก็เป็น YouTube นะครับ แล้วเราจะแจกเครดิตฟรีใน Telegram นะจ๊ะ เดี๋ยวน้าแมวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไปต่อครับนี่ไงเส้นเยอะแยะนี่ไงนี่ไง นี่ไง ไปครับ นี่หมวกหมวกยังไงหมวกยังไงตาสัญลักษณ์ โอ้โหไม่ได้ นี่ไงนี่ไงทีเด็ดเนี่ย โอ้ยไงนี่ไงวายอีกแล้ววายมาครับโอ้ย3-4 ทีติดแล้วเนี่ย5 ทีอะเนี่ย ได้อยู่นะทำเป็นเล่นนะครับ ไป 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 เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเรียบร้อย น้าแมวต้องใช้สูตรขยับเบ็ดแล้วล่ะ ขยับเบ็ดเสร็จลุกไล่จำได้ไหมครับ ใครที่ติดตามน้าแมวอยู่จะรู้นะเจอสูตรนี้ อิ่มนะ30 ทีไปครับ พึบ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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง เรียบร้อยนี่เรียบร้อยบ่นี่เรียบร้อยบ่นี่ ไปต่อครับ พึบ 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 โอ้ยนี่ไงนี่ไงเส้นเยอะนี่ไงเส้นเยอะ นี่ไงมาแล้วครับมาแล้วครับ ทำเป็นเล่นไปโดนนะเนี่ย โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมาหน่อยจ้ะมาหน่อยจ้ะพี่โรบินนะ ปล้นคนรวยมาช่วยคนจนหน่อยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าเละว่ะ ผมว่าเละว่ะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยขออีก30ได้ไหม สุดท้ายนะย้ายหนีนะ นี่ไงมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ นี่นี่นี่วายมานี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง วายมาต่อครับ ไอ้ทำไมตัวแตกหนักมันไม่ค่อยเข้าเลยนะ ไม่เป็นไรครับเรารอดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่หลายเส้นหลายเส้นเนี่ย โยงมั่วซั่วเมื่อกี้ อย่าลืมมารับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับยูสมัครใหม่นะครับ เรามาปั่นเล่นกันได้เยอะๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้าแมวจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้ ฝากสลิป100นะ100 บาทขึ้นไปนะเรามารับฟรี50เลยนะครับนี่เป็นไงกิจกรรมอย่างดีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ ไปต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยทำเป็นเล่นเลยเนี่ยโดน <laughs> โดย1,500แต่ไม่เป็นไรครับเรากินมาทุกวันเลยนะกินมาอิ่มมากนะวันนี้เราคืนเขาบ้างนะ เหมือนกับว่าปล้นคนรวยช่วยคนจนนะโดนปล้นบ้างนะวันนี้ <laughs> อย่าลืมติดตามแมวมาเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นเกมอะไรนั้นคอยติดตามกันดูนะครับสวัสดีจ้า ฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook ที่ Uncast Sav@ge หรือว่าน้าแมว Sav@ge นะครับ ช่องทาง YouTube ที่น้าแมว Sav@ge นะครับ และมีช่องทางน้องใหม่คือ Twitter นะครับชื่อว่า Uncast Sav@ge นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าแมวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ